สวัสดีครับ
นี่นะ
วันนี้ก็จะเป็นอาหารยามมื้อเช้านะครับเนาะไม่ใช่ยามมื้อเช้า อาหารเช้าอาหารเช้า breakfast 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 เช้านะครับเนาะ มาเฮ็ด ตำบักหุ่งก้อยหอย นะครับ แล้วก็ใส่กุ้งใส่กุ้งนะฮะตำกุ้งพร้อม ก้อยหอยแล้วสิมีแนวแจมๆนำจักสองสามอย่าง นะครับมากินตำบักหุ่งกันครับผม ไป ตำบักหุ่งกันดีกว่า ก่อนสิไปตำบักหุ่งนี่เฮาอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ Subscribe ด้วยครับผม Subscribe ผมด้วยนะครับก่อนสิไปเบิ่งผมตำบักหุ่ง อ่ะโอเคครับ ตำบักหุ่งเลย ก่อนอื่นก็ต้อง พริกครับ กระเทียมครับ
เยี่ยม
กระเทียม ตำเลย
ทำเลย
จักสิแซ่บบ่บุเนาะ จักสิแซ่บบ่บุ
เพราะว่าตำเพชรคนนี้ดี
อิหยังก่อ
เพราะว่าตำเพชรคนนี้ดี
ตำเผ็ดอยู่บ่
เออ
กินอยู่บ่เผ็ด
บ่บ่
กินได้อยู่ซั่นบ่
บ่ ซ้ำแบบ บ่เผ็ด
บ่ไปโรงเรียนหยังนี่มื้อนี้
บ่ วันเสาร์
โอเคครับพริก แต่ผมจะเอาแหลกๆจักหน่อยนะครับ มันผงนะ เถือกตาเด้อมันดังไกลนี่ มันเข้าตาเด้
เนี่ย
นั่นนั่น
ไม่ใส่ลงชื่อได้ลงไปแล้ว
ยัง
ทำไมไม่ใส่ลงไปก็ได้ไม่กระเด็น
ปรุงเลยครับปรุง
บุญเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ห่วยห่วย
ตำ ผงนัวครับผงนัว เดี๋ยว หิวน้ำหิวน้ำ
หิวน้ำเฮ็ดหยัง
เอาหิวตัวเนาะ ว่าสิกินน้ำ
หิวน้ำ หิวน้ำมันนั่นนะ
เออ บ่มีเวียกบ่มีงานอิหยังบ่ยัน ฮะ บ่มีเวียกมีงานอิหยังบ่ยัน
กินน้ำคือกันเลย
กินโลด โรงเรียนก็บ่ไป
วันเสาร์
ปรุงนาว บีบใส่เข้าไปเลย
เนี่ย
โอ้มีไงอยู่ มะเขือเทศนี่ขาดไปเลยครับมะเขือเทศนี่ มะเขือเทศนี่มีสาร อหย่างวะ คูต้าไทโอนนะครับมะเขือเทศนี่เฮ็ดให้ผิวขาวแล้วก็ ดีท็อกตับครับผม มะเขือเทศ หูจักบ่ล่ะ ภาษาอังกฤษเอิ้นว่าหยัง หูจักบ่
เออ A B C น่ะ
สี่ห้าหนึ่ง นี่ครับบอก แล้วก็เฮ้ยตะหลิวตะหลิวตะหลิวนี่ก็ได้วะ หมกปลาแดกนะครับเด้อปลาแดกใส่ไปรด
A B C
ใส่ไปรด สูตรของผมเอง กินเองครับผม
B
แล้วก็
L R
ใส่
U
โคเลโคเลก่อน
V Q R
โคเลก่อนครับโคเลก่อน
N Q
โคเลก่อน
V
น้ำตาลบ่ใส่ครับผมสูตรผมบ่ใส่น้ำตาลครับเพราะผมบ่มักน้ำตาล
C จังซี่เด้ ได้ยินบ่ A B C น่ะ
ใส่ไปเลยครับ
A B C D E F G น่ะ
เข้าไปยะป๊อกป๊อก
ตำตำ
มันสิกระเด็นใส่ตาดิเลยนะ
ยำจิล่ะ
บ่คือดิตำบักหุ่ง
เอาให้ยก Q R S T U V.
ขาดบ่ได้ฮะหอยนะครับหอย หอยนี่ใส่ไปเลยนี่หอยนี่
เอาเร็ว
กุ้งเสียไปแล้วกุ้งกุ้งกุ้งขอกุ้งเนี่ย เดี๋ยวกุ้งมาเลยเด้อ พูน
ให้ นี่ก็ได้
มาเลย
ว่าก็ได้
กุ้งฮะกุ้ง โอ้สุกหมดตัวนี้ ผมว่ามากินดิบนะครับเดี๋ยวมันเป็นพยาธิในตานะครับถ้าใส่กุ้งดิบอะ อันตรายครับ ต้องกินกุ้งสุกครับ หัวก็กินครับหัว กินหมดสุดแนว มาแต่มันแซ่บ
ฮะ โอโอโอ
โอ้ลืมใส่น้ำปลา เฮ็ดน้ำปลาเหียกแล้ว
หอมปลาร้าปลาร้า
เดี๋ยวผมชิมเบิ่งอีกทีนึงครับผม
วัด มันแสบอยู่ติ
โอเคนะ โอเคซิมก่อน ซิมบ่ ซิมบ่ได้ พอแล้วบองแซงแล้วแซ่บ
เอ๊ะเพชร
แซ่บ
แย่
แซ่บครับแซ่บมานี่ เงียบ ทำกินเอง
ดึกนี่บอย
กูก็ได้กินข้าวเช้าด้วยเนี่ย เฮ็ดเองหิวเองป่ะ ผู้ใดก็ได้ไปเอาข้าวเหนียวมาให้อันนะ
เรายุ่งกันไป
อือฮึ เรียบร้อยครับต่อไปก็จะเป็น กล้วยบกหอยดีป่ะนี่ กล้วยบกหอยดีป่ะครับ เสร็จไปหนึ่งอย่างอ่ะตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อันนี้คือ ขนมจีนนะครับ ขนมจีนยั่วๆ นี่เรื่องนี้ เฮ้ยขาดตั้งแหนมมาดิ ลืมซื้อแหนมมาก
แม่ไป
ต่อไปก้อยบักหอยครับก้อยบักหอย ก้อยบักหอยผมสิก้อยใส่หม้อ คือเก่า สไตล์นรภัทร ก้อยใส่หม้อ อันนี้เขาก็ อันนี้มาแล้วครับผม อันนี้หอยลวกเรียบร้อยครับ โอ้ย หอยลวกเรียบร้อยแล้ว ข้าวคั่วพริกกุ้ยใส่เนาะบัดนี้ ใส่ไปเลยฮะใส่ไปเลย เรียบเลย ผักที่มี นี่นะครับเด้อ ผัก ล้างเรียบร้อยฮะ สะระแหน่ สะระแหน่
อารมณ์ใส่
ใบมิ้น ใบมิ้น เด็ดออกเด็ดออกเด็ดออก ออก ผู้ใดก็ได้ไปเอาข้าวคั่วพริกให้นะ ไปสองคนเลยก็ได้ ใส่กันฮะ ข้าวคั่วพริก บ่ทันเอามาครับ บ่ทันได้เตรียมพร้อมหยังเลย แล้วก็จะเป็น ต้นหอม ต้นหอมมีหลายครับต้นหอมไปสัก 3-4 ต้น
ให้
ต้นหอม เฮ็ดกับข้าว
นี่
เฮ็ดพี่ เฮ็ดพี่ โอ้นี่
ครับผม แล้วก็ ซอยไปเลย
เฮ้ยเขาสิลงเฟซ
ครับ
แม่ง
<laughs> ล้างเรียบร้อยครับผม หั่นเลย หั่นเลย
กูได้ไอ้ เนี่ย
บักนาวมี อือฮึ ทิ้งเลย นะฮะใส่ลงไป โอเค ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว ใส่ลงไปใส่หมดเลย ข้าวคั่ว พริกผง พริกผงภาษาอังกฤษเรียกว่า chili powder โอ้ มันจะเผ็ดโพด แล้วก็ ขาดไปเลย ขาดไปเลยคือ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเด้อ ใส่ละ โอ้ย ที่ขับได้เลยนี่ ปลาแดก หอมปลาแดก ปึ๊บ บักนาว จิ้มไปเลย สไตล์นรภัทร ตะเดียว ตะเดียวนี่แหละ บักนาวสุรสโอ้ขาดน้ำปลา ใส่ตามต้องการนะครับ มักส่ำใดใส่ได้ส่ำนั้นแหละมักเค็มใส่หลาย มักจางใส่น้อย โคเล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  โคเลเข้าหากันเลย <coughs> ก่อนสิไปวางใส่ถ้วยเราต้อง ซิมมันก่อนว่ารสชาติเป็นแนวใด ขาดอิหยังบ่ อร่อยอันนี้ หอมครับวะ หอมปลาแดกครับวะ เพื่อเนี่ยครับ ด่วนทิ้งไปเลย แซ่บแซ่บ สุดยอดฮะ ตักใส่ถ้วยได้ป่ะเนี่ย เรียบร้อย ปึ๊บ ทิ้งยอดเข้าไป นี่คือ ก้อยบักหอยนะครับก้อยหอย โอเค เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ของก่อนเคลียร์ของแล้วก็ผมสิจัด ตั้งโต๊ะกินข้าวกันนะครับเนาะ อาหารเช้าผมมื้อนี้ มีอยู่มาสองอย่าง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันผมเคลียร์ของกันแป๊บนึง โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับมากิน อันนี้เป็นเสือมาเมื่อกี้ครับเสือมาเมื่อกี้ นี่คือต้มเนื้อนะครับต้มเนื้อ เอ็น ต้มเนื้อขมๆครับ ขมๆเลย อร่อย บกฮุ้งครับฮุ้ง ฮุ้งผมจะเอา ข้าวปุ้นพร้อม ตักยากเนาะ ข้าวปุ้น กุ้งครับ กุ้งว่าง โอ้โห ลงไป หอยเนี่ย แซ่บแซ่บ อีกคำหนึ่งคำหนึ่ง ก้อยบักหอย คำอย่างนี้สุดๆเลย นี่ครับอาหารเช้าผม แซ่บครับแซ่บหลาย ให้กินได้ครับให้กินได้ ให้กินได้สุบ้านเลย วัตถุดิบหาได้ตามตลาดครับผม หาได้ตามท้องตลาดนะครับผมสามารถตำกินเองเลยฮะ บ่แพงครับบ่แพงเลยบ่แพง อยู่หลังก็มียังมีอยู่หลังมีหอยครับมีปลา เดี๋ยวเก็บต่อไปเดี๋ยวผมสิมาตึกแห กินปลาเผาส้มตำครับ จังไดก็ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับเด้อ คลิปต่อไปผมจะเฮ็ด ให้มันดีกว่านี้ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะครับเด้อ เพราะว่าก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ โอเคครับผมก็สิกินข้าวแล้วนะครับเนาะเอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง หอยบอกหอย ใครอยากกินก็มากินนะครับเด้อ ผมบอกว่า เติมน้ำมันมาเองนะครับเด้อ บ่เติมให้ ครับ ครับอย่าลืมกดติดตามผมนะครับบ๊ายบาย